สิ่งที่ผู้ชายกลัวมากที่สุดคือต่อมลูกหมากโต คือฉี่เล็ดฉี่บ่อย อั้นฉี่ไม่ได้ เคยไปปรึกษาหมอ หมอบอกให้ไปผ่าตัด ผมก็กลัว จนถึงขั้นอ่ะ ฉี่เป็นเลือดอ่ะ มันทรมานมาก ก็เลยปรึกษาแม่บ้าน แม่บ้านก็เลยไปซื้อชามาให้กิน ยังไม่ทันถามผมเลย ผมทานไป2 ห่อ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ ตอนเนี้ย ผมอั้นฉี่ได้ คืออั้นฉี่ไปตลอดทางได้ ไม่กระปิดกระปอยไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อน และสุดท้ายเนี่ยผมฉี่ปกติ วิธีการชงชานะซองเดียว เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น ประมาณรอ 1-5 นาทีเนี่ย สีชาออกก็จิบไปเรื่อยๆ จนหมด จิบไปจนหมด เติมน้ำต่อจนสีชาเนี่ยมันซีด ทุกวันนี้ผมกินทุกวันนะ และอีกอย่างตอนนี้มีโปรด้วย 1 ห่อมี 20 ซอง ราคา 290 เพื่อนที่เป็นแบบผมนะ ขอให้เปิดใจนะครับ ลองดู และสินค้าตัวนี้มีอย.รับประกัน แต่ต้องทานอาหารครบ5 หมู่ และออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น อย่างผมเนี่ยครับ สุขภาพดีขึ้นครับ